นี่คือห้องเครื่องสภาพเดิมๆคุณผู้ชมครับกับตัว อัลติส ที่เป็นโฉมรุ่นที่หายากครับเป็นตัว 1.8 GR Sport นะครับบอกเลยว่าคันนี้เดิมๆอีกแล้วนะครับน็อตบอดี้โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับปีกนงปีกหน้าซ้ายขวาหน้าห้องเครื่องกริปนี่คือสภาพเดิมๆเลยแห้งๆเลยคุณผู้ชมครับสวยนะครับคันนี้ราคาดีด้วยนะครับใครกำลังรอตัว GR ปี 21 อยู่คุณผู้ชมครับคลิปนี้ถ่ายรีวิวให้ละเอียดเช่นเดิมนะครับใครสนใจดูคลิปนี้คันนี้ให้จบอย่าพลาดครับสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC ที่กำลังตามหารถมือสองกันอยู่นะครับกับช่องอัลติสมือสองกระผมนะครับวุฒิบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งรุ่นครับเป็นรุ่นที่พิเศษหายากด้วยนะครับกับตัว อัลติส นะครับที่เป็น 1.8 GR นะครับสะดุดทุกสายตาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดแต่งดีไซน์ออปชั่นด้านในโฉมนี้นะครับในท้องตลาดมีกันไม่เยอะนี่ครับตอนนี้ที่ผมนะครับมีให้เลือกประมาณ3คันนะครับมีสีดำปี 19 แล้วก็มีคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นปี 21 นะครับทีแรกมีลูกค้าสนใจนะอยากได้ปีใหม่นะ GR เลยจัดให้มาให้เรียบร้อยครับเดิมทุกจุดสวยกริปนะครับแล้วก็มีสีขาวด้วยนะฉะนั้นใครที่สนใจอยู่นะครับจัดได้เลยนะครับดูสีสันได้นะครับ สีสันสวยมากๆนะครับผมขัดเคลือบสปาเคลือบเซรามิกให้กับผู้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่ากริปจริงๆรถเนี่ยคือสดมากใหม่มากนะครับพรบภาษีวุฒิดูแลให้ทุกอย่างทั้งระบบครับกับวันนี้ค่าตัวครับปี 21 นะครับเอาไปเบาๆครับเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้นราคานี้รับประกันนะครับในส่วนของตัวเครื่องและเกียร์นะครับรับประกันนะครับซื้อไปนะครับหากตรวจเจอตรวจพบว่ารถเคยมีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกอไม้จมน้ำน้ำท่วมมาเนี่ยนะครับเราซื้อคืนทันที 100% มาตรฐานนี้นะครับเราใช้มายาวนานมากถึง 26 ปีแล้วมีหน้าร้านชัดเจนเปิดทำการยาวนานรับประกันมีวารันตีหลังการขายอย่างแน่นอนนะครับและคุณผู้ชมครับ ซื้อกับเราไปไม่ต้องกลัวครับเหมือนมีเพื่อนช่างคู่ใจนะครับอยู่ติดกับเราไปเลย1ปีรถพี่เสียรถลูกค้ายางแตกแบตหมดกุญแจหายหรือรถเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนไม่สามารถสัญจรได้นะครับโทรมาหาเราได้เลยนะครับเบอร์ 02 มีเป็นคีย์การ์ดให้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีช่างขึ้นไปหาเรานะครับ77 จังหวัด 24 ชั่วโมงนี่ครับจะยางแตกกลางป่ากลางเขาไม่ต้องกลัวมี บริการหลังการขายนะครับมีเพื่อนช่างคู่ใจให้กับท่านด้วย1ปีเต็มๆนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับมาเดี๋ยววันนี้เรามาไล่เรียงดูรายละเอียดรถคันนี้กันนะครับกับตัว GR สีดำว่ามันจะสวยจะหล่อจะสะดุดทุกสายตาจริงไหมเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันตั้งแต่หน้าตากันก่อนเลยคุณผู้ชมครับอย่างอันดับแรกครับผมเรื่องของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ในกล้องจะดูเหมือนแสงกระพริบแต่จริงๆไม่ได้กระพริบนะครับเพราะว่าค่าในกล้องเนี่ยความถี่เนี่ยกับตัวแสง LED เนี่ยนะมันไม่สมดุลกันนะครับเป็นเรื่องปกติครับถ่ายคลิปจะเห็นมันสะดุดแต่ตัวจริงบอกเลยว่าไม่มีสะดุดอย่างแน่นอนนะครับและดูครับ ทุกอย่างของระบบไฟด้านหน้าของเขาจะเป็น LED แล้วเรียบร้อยทั้งหมดรวมถึงตัดหมอกคู่ล่างครับเป็น LED และตัว GR นะครับเขาจะได้ในส่วนของตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับใน part ชุดแต่งที่เป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้ครับ ทำให้รถมันดูดีมีมิตินะครับไม่ได้มืดทึบเป็นสีดำสีเดียวทั้งคันไม่ใช่นะครับมันจะทำให้รถมันดูดีมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นนี่แหละครับคือตัว GR นะครับเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับไล่ให้ดูทีละ step นะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจหรือลูกค้าทุกคนที่กำลังตามหานะ อยากให้รีบมาดูครับ กริปจริงๆอยากให้ใช้ครับ หายากครับ GR ขายราคาแบบราคาดีด้วยอ่ะใครจัดไฟแนนซ์ก็คือเอาง่ายๆนะพูดกันแบบบ้านๆเลยถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยคือ สามารถจัดแบบฟรีดาวน์ได้เลยเพราะว่าราคากลางสูงครับและผมขายราคาต่ำกว่าปีที่เขาขาย นะครับย้ำนะปี 21 ผมขายแค่559 เท่านั้นนะครับสดใหม่แน่นอนแล้วมาดูโครงสร้างด้านหน้าไล่ทีละจุดเลยนะครับปีกหน้ากันก่อน นะครับถ้ารถโดนชนมาเนี่ยคุณผู้ชมนะยังไงเนี่ยก็ต้องโดนปีกหน้านะครับน็อตต้องมีการขันมีการไขแต่ตรงนี้คือเดิมจริงๆครับ นะสำหรับใครที่ไม่สะดวกมานะดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลย นะครับปีกหน้านะครับซ้ายขวา นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู นะ มันสวยครับรถมันน่าใช้ นะเอาติดหัวโฉมตัวใหม่นี่เขาปิดสนิทจริงๆนะจะให้ดูหัวน็อตแก้มข้าง นะครับ คือเดิมจริงๆอ่ะคุณผู้ชมนะครับ เดิมเดิมเดิมเลยคันนี้นะแล้วก็อ่ะฝากระโปรงครับ นะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับปั๊มเดิมทุกอย่างเดิมรูระบายกลม นะครับซีลด้านหน้า นะครับสติกเกอร์ มีมาให้ นะครับ นี่เลย นะปั๊มโตโยต้าอยู่ครบสมบูรณ์ครับ อยากให้ไปลองใช้กันดูนะครับใครสนใจจัดได้เลยนะผ่อนได้นะครับก็ค่างวดเนี่ยจะเฉลี่ยแล้วคันนี้ก็อยู่ประมาณเดือนละ 9,000 ถึง 10,000 บาทกลมๆนะครับตลอดอายุสัญญาสามารถผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดได้เลยนะหรือใครจะมีงบดาวนะครับก็ตั้งได้นะครับว่าอยากจะดาวเท่าไหร่ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมคำนวณค่างวดให้ นะครับ อันนี้คือห้องเครื่องเดิมๆเขาจะไม่มีฝาครอบนะครับอย่าหลงประเด็นอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะทำไม ไม่มีฝาครอบนะครับถ้าเป็นอัลติสตัวโฉมใหม่เนี่ย โฉมเอานิวที่จอดอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะไม่มีฝาครอบด้านหน้า จะไม่เหมือนตัวเก่าตัว Minor Change นะครับแต่ว่ามันเครื่องยนต์รหัสเดียวกันนะเครื่องยนต์เดียวกัน รุ่นเดียวกันทุกอย่างทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขาออกแบบดีไซน์มาเนี่ยให้เครื่องเนี่ยมันอยู่สูง นะครับจากพื้นนะครับเขาเลยและรถเนี่ยมันดีไซน์ออกมาให้มันจะค่อนข้างเตี้ยกว่าเดิมฉะนั้นมันไม่สามารถใส่ฝาครอบได้ครับไม่งั้นมันติดฝากระโปรง นะครับเขาเลยเป็นการออกแบบและดีไซน์มาตั้งแต่ป้ายแดงอยู่แล้วเป็นเหมือนกันนะครับทั่วโลกครับเขาจะไม่มีฝาครอบครับจะเป็นตัวโฉมใหม่แบบนี้นะครับนี่คือเดิมๆ จากป้ายแดงเลยนะครับเป็นแบบนี้รับประกันได้นะครับก็ชี้แจงกันเลยนะเผื่อใครไม่ทราบ นะครับจะได้สบายใจได้นะครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับ ไดหมุนอยู่แล้วดูความนิ่งของเครื่องยนต์ครับกิ๊บๆเลย นะนี่คือภาพเป็นภาพสดๆนะครับไม่ได้มีการปรับแต่งหรือว่า setting แต่อย่างใดนะครับให้เห็นแบบ real ๆเลย นะครับตัว GR Sport นะครับก็จะมากับล้อแม็กแนวสปอร์ตนะครับก็คันนี้ได้มากับแม็กขอบ 17 นิ้วเดิมโรงงานนะครับส่วนยางจะเป็น Dunlop นะครับเป็นยางสปอร์ตนะครับซีรีส์เนี่ย 225/45 ขอบ 17 เป็นแม็กขนาด 5 รูร้อยสีดำนะครับกึ่งหน้าเงามาสวยกริบเลยเอาไปใช้บอกเลยว่าหล่อครับโฉมนี้ขับไปไหนใครก็มองครับ นะแล้วก็กระจกข้างแน่นอนครับออปชั่นเขา full option อยู่แล้วนี่ครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าได้มือจับประตูก็เป็นโครเมียมครับและตัวนี้ได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะ ระบบเบรก ABS นะครับนะโหมดเสริมแรงเบรกโหมดกระจายแรงเบรกมีมาให้ครบและสังเกตนะคุณผู้ชมตัวจานเบรกเขาเนี่ยขนาดใหญ่เลยเบรกอยู่มั่นใจ นะครับได้ดิสเบรก4ล้อผมจะพูดจะย้ำเสมอว่ามันเบรกได้ดี กว่าตัวหน้าดิสและข้างหลังย้ำ นะครับระบบความปลอดภัยถ้าใครเน้นนะซื้อทั้งทีอยากได้ความปลอดภัยด้วยตัว GR Sport ตอบโจทย์ครับดิส4น่าใช้สุดๆนะครับมาดูด้านในเพิ่มเติมครับ แผงประตูไล่เลยนะ GR จะเป็นสีดำเงา Piano Black เนี่ยครับตัดกับสีแดงนะครับบ่งบอกเลยว่าคันนี้คือเฮ้ยฉันคือ GR นะครับแบบนี้เลยแล้วออปชันเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูองค์ประกอบโดยรวมก่อนนะครับปีกเบาะล้างสปานะครับเดี๋ยวล้างสปาให้ไม่ต้องห่วงนะแล้วดูก่อนนะว่าตัวเนี่ยครับ ตะเข็บเนี่ยไม่มีฉีกขาดหรือชำรุดเลย นะครับ นะไม่มีฉีกขาดหรือชำรุด นะครับตัวรถปี 21 เดิมแท้ครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆนะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ อยากให้มาลองดูรถตัวจริงทดลองขับครับหรือใครต้องการอยากจะจบสดมาได้เลย นะครับมาได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังเพิ่มเติมนิดนึง นะครับนี่เลยนะ ถ่ายให้เห็นอย่างช้าๆชัดๆนะครับแอร์หลังมีให้ครับ ใครที่นั่งมีคนนั่งหลังประจำเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะครับแอร์ครบสมบูรณ์ครับเย็นฉ่ำทั้งคัน นะครับส่วนด้านท้ายนะครับเรื่องของระบบไฟนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันว่าเป็น LED นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ข้างหน้า LED ครบ ด้านหลังก็ LED ครบนะ มีตัวกล้องถอยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ มีมาให้นะครับ เดิมโรงงานแบบนี้เลย แล้วดูครับ ตรงนี้เป็นชิ้นส่วนพลาสติกนะ พี่ดูความเงาครับ เห็นรองเท้าที่ผมใส่เลยนะครับ เป็นกระจกแบบนี้เลยนะครับ ขัดเคลือบให้ครบพร้อมใช้จริงๆนะ ใครสนใจเข้ามาดูได้เลยนะครับ แล้วก็โลโก้ด้านท้ายครับ สังเกตได้นะตามซอกตามมุมนี่คือแบบสะอาดสะอ้านนะครับนะโลโก้แบรนด์ครับนะหรือโลโก้รุ่นครับ GR ครบหล่อครับ น่าใช้ครับ หาอยู่ไม่อยากให้พลาดกันนะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวน็อตกันนิดนึงครับน็อตโครงสร้างครับ ไม่มีการขยับเห็นไหมคุณผู้ชมซูมไม่เห็นชัดเจนนี่คือหัวน็อตที่เดิมๆจริงๆนะไม่มีการขันหรือว่าไขนะและดูภายในครับ กว้างขวางนะครับ จุข้าวจุของได้ค่อนข้างเยอะครับนะพื้นที่ใช้สอยมีให้เห็นชัดเจนนะ แล้วก็ตัวบล็อกด้านหลังครับไม่ว่าจะเป็นตัวยางอะไหล่ประแจแม่แรงนะครับ หูลากจูงนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยครบอยู่ในบล็อกนะครับ แล้วซีลด้านหลังเนี่ยน็อตไม่มีขยับเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ซีลเดิมไม่เคยพ่นเคาะทำสีนะครับรับประกันนะฮะนะครับ ย้ำให้ทุกคลิปทุกคันนะครับ ซื้อรถกับผมไป หากไปตรวจเจอนะครับ หรือว่ามีญาติพี่น้องที่เป็นทำงานเกี่ยวกับช่างนะตรวจเจอว่าคันนี้เคยชนหนักนะจมน้ำมาพลิกคว่ำมากรอไมล์มานะครับ ซื้อคืนทันที 100%นะครับ การันตีครับอ่ะมาดูด้านนี้กันสักนิดครับอ่ะให้ดูแม็กก่อนนะครับ รถมันสวยครับ GR น่าใช้ครับ โดยส่วนตัวชอบนะเนี่ยครับผมเห็นฝั่งต่างชาติฝั่งมาเลเซียนะครับ อินโดนีเซียเนี่ยแต่งรุ่นนี้กันเยอะมากนะครับทำกันสวยจริงๆ คุณผู้ชมนะครับ รุ่นนี้น่าใช้แล้วก็ข้อเด่นของเขาเลยคือเรื่องของความทนทาน มันทนทานมากๆนะครับ มันน่าใช้สุดๆ แล้วก็เรื่องของช่วงล่าง เขาถูกปรับถูกเซตใหม่นะครับ เหมือน Camry แล้ว ด้านหลังเนี่ยจะเป็นปีกนกแยกอิสระนะครับ จะไม่เหมือนคานรุ่นเก่าแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขับรถเจอบนทางที่แบบว่าไม่ได้เป็นทางขนานเนาะ มีทางลูกรังผิวขรุขระหรือว่ามีหลุมมีบ่อเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างทำได้ดีไม่เวียนหัวนะครับ ด้านในนะครับ เบาะหนังได้มาเป็นแบบเบาะหนังปรับไฟฟ้าคุณผู้ชมนี่ครับ นี่คือสภาพเบาะเดิมๆจากโรงงานนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เนี่ยครับมีเขาเรียกว่าเกียร์ paddle shift ให้ด้วย อันนี้คือโดยส่วนตัวชอบมากๆนะคุณผู้ชมครับ นี่นะ เห็นไหมเลขบวกเลขลบตรงนี้นะครับ ก็เป็นการขับรถ feel เหมือนเกียร์ manual ครับ สามารถสับเกียร์ผ่านพวงมาลัยได้เลย change เกียร์เล่นได้นะครับ แล้วเครื่องเนี่ยได้เครื่อง1,800อัตราเร่งดีตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ส่วนไมล์แท้ครับ 136,692 กิโลเมตร รับประกันครับ ไมล์แท้นะฮะ จอกลางครับตรงนี้นะครับก็ทัชสกรีนได้ นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธใช้งานได้ปกติครบถ้วนครับ ไม่มีบอบช้ำนะดูได้เลยนะภายในสวยมาก นะครับ ส่วนเรื่องของระบบแอร์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลออโต้นี่นะฮะสภาพกริบเลยนะครับ เพิ่มอุณหภูมิแอร์นะปรับอุณหภูมิแอร์ความแรงลมทุกอย่างได้หมดนะครับหรือจะคลิกที่ออโต้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกปรับใช้ได้เลยนะครับ ส่วนออปชันด้านล่างนะครับที่มีมาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือในส่วนของตัว Wireless Charge นะครับ หรือเรียกกันง่ายๆว่าคือที่ชาร์จไร้สายนั่นแหละนะคือตัว GR เนี่ยมีมาให้คุณครบแล้วเรียบร้อยครับ ถัดมาอีกนิดครับ เราจะเจอกับตัว Traction Control นะครับพร้อมกับมีโหมดสปอร์ตมาให้เรานะครับ และยังมีเรื่องของเบรกมือเบรกโฮ ที่เป็นแบบไฟฟ้าด้วย คือมีมาให้ครบ full option เลยคุณผู้ชมนะครับ ใครหาไว้ใช้อยู่ก็ไม่อยากให้พลาดกัน มาดูด้านหลังคาสักนิดครับ ไร้ริ้วรอยการเจิมนะครับ บอกเลยว่าหลังคาสะอาดสะอ้าน ไม่มีรอยลาขึ้นฝ้าต่างๆ ไม่มี นะครับ ภายในมีกระจกให้ครับ เปิดปุ๊บ แสงติดปั๊บ ชัดเจน นะไฟส่องสว่างนะครับ เป็นแสงสี warm white นะฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันปุ๊บแบบนี้ครับ นะใครสนใจนะครับ รีบนะลองมาดูครับลืมบอกครับสามารถปรับสูงต่ำไฟหน้าได้ด้วยนะครับรถขับสวนเลนมานะครับกลัวเราปรับไฟสูงเกินไปไปแยงไฟไปแยงตามอไซค์คันข้างหน้านะที่ขับสวนมา สามารถปรับเซตนะครับ ความสูงต่ำของเส้นคัตออฟของหลอดไฟแบบนี้ได้ นะครับนี่คือข้อดีครับ ของตัว Altis นะครับ 1.8 GR เดี๋ยวให้ดูป้ายให้สคบก่อนนะครับ จะได้สบายใจ มือเดียวจากป้ายแดง นะครับ เพชรยนต์ซื้อสดมาเป็นอันดับที่ 2 นะครับ 559 ชัดเจนนะครับ เรื่องของราคาซื้อขายกับผมผมตรงไปตรงมาครับ ไม่มีบวกราคาเอฟเฟกเพิ่ม ไม่มีฟันค่านายหน้าลูกค้าไปบวกส่วนต่างนะครับ แล้วก็เก็บป้ายสคบไม่ให้ลูกค้าดูแบบนี้ไม่ดีแน่นอน การันตีนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมขายมาหลายปีมากๆ ใครอยู่ในวงการรถมือสองเนี่ยซื้อที่เพชรยนต์หรือว่าเป็นลูกค้าขาประจำที่เพชรยนต์เนี่ยจะเห็นผมกันประจำอยู่แล้วนะครับ ทุกสื่อช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับ ฉะนั้น คันนี้ ใครสนใจนะครับ รีบนะครับ ติดต่อเข้ามาย้ำนะครับ เบอร์โทร 091-027-245 นะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ ขอตัวลาลูกค้าและเพื่อนๆไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีครับ